ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับรถไฮบริดนะคะ อีกหนึ่งคันน่าใช้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เผื่อใครยังไม่ได้อยากไปรถไฟฟ้านะคะ แนะนำนะคะ เข้าสู่การไฮบริดด้วยคันนี้เลยนะคะ Toyota CHR Hybrid Hi ตัวนี้เป็นตัวท็อปหลังคาดำแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับออปชันนะคะ แน่นอนว่าจัดเต็มค่ะ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ เอาล่ะนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด สลับตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ กระจังหน้านะคะ ดีไซน์นะคะ เห็นปุ๊บรู้เลยนะว่าเป็นหน้าไหน หน้า CHR นั่นเอง นะคะ ได้โลโก้นะคะ เป็นโลโก้ Toyota นะคะ ลายเส้นสีฟ้านะคะ เอกลักษณ์ไฮบริดของเขานั่นเองค่ะ ไฟหน้า Daylight Projector นะคะ เซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ แถมยังมีในส่วนของนี่ค่ะ ไฟตัดหมอกให้ด้านล่างด้วยนะคะ สวยมากๆ ขับดีทุกคน รถเงียบนะคะ นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะเนี่ยนะคะ เครื่องยนต์เขาทำงานสลับกับตัว ไฟฟ้านะคะ ล้อเดิมศูนย์ของเขาสวยอยู่แล้วค่ะ ยางคุณภาพดีดันลอปนะจ๊ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ ครอบโครเมียมที่ปลายกระจกด้วยเห็นไหม สวยเลย และนี่คือโลโก้ไฮบริดของเขาจ้ะ หลังคาดำนะคะ แบบนี้มาให้มือจับเป็นเอกลักษณ์ของตัว CHR เลยค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังนะ วันนี้แดดดีเหลือเกินทุกคนนะคะ แต่รถเราก็ดีโปรเราก็มีเหมือนกันนะ ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ จะบอกว่าเลขทะเบียนคันนี้เลขสวยมีเสน่ห์มากๆทุกคน นะคะ นี่นะคะ CHR Hybrid Hi ตัวท็อปท็อปสุดๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันกล้องด้านหลังก็มีมาให้นะ แต่อย่างหนึ่งที่อยากได้คืออะไรรู้ไหมทุกคน อยากได้ในส่วนของเนี่ย ไฟฟ้าอยากได้ประตูท้ายไฟฟ้าแต่ไม่ได้มานะคะ เปิดแบบ manual นะคะ สาวๆก็ต้องยก ใช้แรงนิดนึงนะคะ ออกกำลังกายนะคะ นี่น็อตเดิมๆตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ม่านกันโซนอยู่ครบภายในรถสวยสะอาดมากๆ ไฟส่องสว่างแผ่นรองยางอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย นะคะ ดูไปพร้อมๆกัน นี่จ้ะนะคะ เดี๋ยวเรามาซูมเอานะคะ ดูพื้นที่ภายในนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ มือจับของเขาเก๋ไหมเก๋ๆเนาะ นี่เปิดอย่างนี้นะคะรึบโอเคนะคะ สำหรับ ที่นั่งภายในนะคะ ได้ชุดเบาะหนังนะคะ อุ้ยเบาะพับด้านได้ด้วย เท่ไหม ใส่ของได้จุใจนะคะ รถนะคะ ปรับใช้ได้เลยนะคะ เบาะหนัง เพดานนะคะ สะอาดสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ ที่วางแก้ว ที่วางขวดตรงนี้มีมาให้ กระจกไฟฟ้า ภายในนะคะที่นั่งของคนขับก็จะได้เบาะนะคะที่เป็นเบาะหนัง ตัดเย็บสวยๆเลยเห็นไหมคะ ตัดเย็บสวยมากๆ มี เอส อาร์ เอส Airbag ด้านข้างด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะจะสามารถนะคะปรับนะคะตรงช่วงตะโพกของเรานะคะ รองรับตะโพกของเราเวลาขับรถมันจะไม่เมื่อยไม่เมื่อยหลังนะทุกคน ช่วยได้เยอะเลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะแบบนี้ได้นะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ที่ไมล์น้อยวิ่งไป สี่หมื่น โล ใครไม่อยากได้มั่งอะนะ วิ่งน้อยด้วยอะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ ใช้คู่กับปุ่ม Push Start ตรงนี้ ให้ด้วยนะคะ ได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยครบครันเลยนะคะ โหมดต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ รับสายวางสายปรับเสียงได้เลยค่ะ ตรงกลางนะคะ ได้จอเครื่องเสียงนะคะ ไม่ใช่จอเครื่องเสียงสิ ได้จอขนาดใหญ่นะ มาพร้อมนาฬิกาตรงนี้ด้วย สวยน่ารักมาก นี่ค่ะ ระบบนำทาง Navigator อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ปุ่ม Home เขานะคะ กดใช้งานได้เลยนะ จะไปโหมดไหนไปไหนนะคะ ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกล้องหลังกัน กล้องด้านหลังนะคะ คมชัดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตา แอร์นะคะ เป็นแอร์ปรับอิสระซ้ายขวาได้เลยนะคะ Eco Mode กดตรงนี้นะ หัวเกียร์ดีไซน์สปอร์ตเท่ๆเลยนะคะ ที่วางแก้วนะ คนละมุมเลย สวยไหมนะคะ เบรกมือ เบรกโฮ อี วี Mode นะคะ กันลื่นไถลใดๆนะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว นี่ค่ะ รถนะคะก็มีเอกสารติดรถมาให้ด้วย ภาษีพรบเราต่อให้นะทุกคน กระจกตัดแสงรบกวนด้านหลังนะคะ ไฟส่องสว่างอยู่ตรงนี้แล้ว ม่านบังแดดสไลด์เปิดนะคะ ได้ไฟมาด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนี่ นี่คือเอกลักษณ์นะคะ เห็นมุมนี้ก็รู้เลยว่าเป็น CHR นะคะ ไฟกลางเก๋งก็มีมาให้ด้วยนะ เอาล่ะนะคะ ถ้าใครตามหาอยู่นะคะ รีบเลย คันนี้เห็นแล้วต้องคว้าไว้ค่ะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนกับราคาพิเศษเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถไมล์น้อยวิ่งไป สี่หมื่น โลแท้ๆเลย เข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีๆแบบนี้ค่ะ ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ อยากจบสดก็ได้นะคะ หกเก้าเก้า จัดไปเลยนะ ส่งให้ฟรีด้วยค่ะ ทุกจังหวัดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ